10 โลแล้วกันขอสาระนะ ขอสาระสาระ อ่ะยัง สาระ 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 สุโขท ทุเรศ ทุเรศที่สุด โอ้แย่ แย่สุโขทแย่ ขออีก10 โลขอสาระแล้วกัน หมดแล้ว หมดแล้ว เฟตตี้สั่งสมมาขอสาระ4 ดาวนี่ขอสาระโอเคปะ สาระ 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 โรซาเลียหลุดเลด เย้ ว่าบอ โอ้โห เฮ้ย นี่ก็ไม่เอ๊ะตรงเลดปะ ตรงอันนี้ตรง แล้วไหนสาระล่ะไหนสาระผมอะ เอ้าสาระผมอะ สาระผมอยู่ไหน สาระผมอะ สวัสดีฮะคุณไม้7 โลอยากได้สาระ คือมันต้องออกอะแป๊บหนึ่งผมหา แบบ ไอ้นี่กัน เขาว่ากันว่าเปิดเพลงเนี้ยแล้วกดกาชาจะได้ตัวที่ต้องการแน่นอน นะ แป๊บหนึ่งนะฮะขอเวลาแบบว่า คุณใส่ เฮ้ยแล้วตอนที่ผมไปดูเขาไอ้นี่ด้วยเขาใช้เป็นเบอร์ไทยด้วย เป็นเพลงนี้เบอร์ไทย นี่
แซ่บๆกับเลรส
ไม่ใช่อันนี้นะ
spicy Korean ramen เผ็ดร้อนถึงเครื่องอร่อยฟิน
ไม่ใช่อันนี้นะฮะ
เช็คอินได้นานาชาติ
เริ่มเพลงมาเงี้ยปุ๊บ นี่มาแล้ว ฟึ้งไม่มีเลยเลย <laughs> เราจะปล่อยเขาแบบว่าร้องไปก่อนแล้วเราก็จะกดกาชาไปพังเนี่ย ยังไม่ออกยังไม่ออก เล่นตัวไงเล่นตัว ยัง ขอแบบว่าท่อนฮุกอะ เดี๋ยวท่อนฮุกคนตอนสุดท้าย เกลือ เจ็บมาก <laughs> เจ็บ เฮ้ยทอง ง เย้ เย้ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด ได้แล้ว ダメだねダメよวิสัตสิทธิ์จริง ทุกคน ศักดิ์สิทธิ์จริง เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โคตรศักดิ์สิทธิ์ ถึงมันจะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการแต่ว่ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วทุกคน เขาออกมาผมนั่นบ่าวรักผม พวกคุณนะพวกคุณที่เกลือกันนะ เนี่ยมันต้องเป็นพลังแห่งดาเมดาเน่แน่ๆ